สวัสดีค่ะเบื้องหลังความสำเร็จของทุกเรื่อง สุภาพสตรีจะอยู่เบื้องหลังค่ะ นี่คือความ happy ในสารพัดด้าน ไม่ว่าจะเป็น happy money happy family happy สารพัดอย่างแม้กระทั่ง happy body สุขภาพแข็งแรง happy heart หัวใจแข็งแรงค่ะนี่คือส่วนหนึ่งค่ะ นี่คือส่วนหนึ่งที่ทุกท่านมีความสุข มีความสุขมากมายค่ะ ทุกท่านมีความสุขมากมาย โดยเฉพาะเมื่อได้มาพบกัน เมื่อได้มาพบกัน ทุกท่านมีความสุขในเรื่องของ Happy Family Happy Health Happy Society วันนี้ทุกท่าน Happy Money โอ้ย Happy Money เป็นความสุขที่สัมผัสได้ค่ะ เป็นความสุขที่สัมผัสได้ สัมผัสได้ สัมผัสได้ด้วยตัวท่าน สี่สิบบวกยังสาวอยู่ใช่ไหมคะ สาวและสวยตลอดไป สร้างชีวิตมั่นคงลงทุนให้มั่งคั่ง รู้จักการออมรู้จักสร้างความสุขด้วยตัวเองค่ะท่านขาเกษียณเกษียณเป็นไงคะเกษียณใบเก่า
เสียงวัยเก๋าอย่างสุขสบาย
อย่างสุขสบายค่ะหมดหนี้มีออมโอ้โห
ใช่ค่ะ ไม่มีหนี้ดีที่สุด แต่ที่ดีกว่าก็คือต้องมีการออมนะคะ
โอ้ยอดเยี่ยมค่ะ ของท่านดรเดียนากับพี่ส้ม
Happy money ค่ะ คือมีเงินมันก็ happy อะค่ะ
Happy money
ลูกน้องก็
มีเงินถึงจะมีความสุข
ลูกน้องก็มีความสุข เราก็มีความสุข
มีเงิน ทำอะไรก็ได้
อ่าโอเค พูดไปเลย
มีเงินมีความสุข มีเงินทำอะไรก็ได้นะคะ
โอ้โหยอดเยี่ยมค่ะ จากนั้นสาวสวยสุภาพสตรีทั้งสองรู้สู้ นี่ ถ้าคุณรู้ก็สู้ได้ตอนนี้รู้อะไรบ้างคะท่านคะ
รู้อะไรรู้ไหม ต้องรู้การสร้างวินัยทางการเงินไงคะ
โอ้ยและในขณะเดียวกันค่ะ โอ้โห
การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐนะคะ
โอ้โหยอดเยี่ยมค่ะ
วัยห้าสิบอัพเตรียมชีวิตมั่งคั่งในวัยเกษียณค่ะ
แต่ท่านยังสาวและสวยค่ะสาวสวยมาตรฐานสอง เอ็ม ซี หน้าตาดีเสียงหวาน
ค่ะ
ยี่สิบบวก
วัยยี่สิบบวกเริ่มต้นดีชีวิตไม่ติดลบนะคะ
ท่านขาสอง เอ็ม ซี สาวสวยเคล็ดลับความสวยเคล็ดลับอารมณ์ดีค่ะ
อย่าเครียดค่ะ เพราะว่าเรามีตังค่ะ
อ๋อท้ายสุดท่านขาโลกใบนี้จะมีความสุข Happy Money บวก Happy Family Happy Society Happy Health โอ้โหสารพัด happy ค่ะสารพัด happy ค่ะ happy แต่วันนี้แต่วันนี้เราจะมาร้องเพลง Happy Birthday to you สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ